ฟังข่าวสาร จากท่าน เจ้าคณะ ท่านประกาศเสียงตามสายนะครับ เช้านี้นะครับ เพื่อบอกบุญแด่ศรัทธา ฟังข่าวสาร งานบุญจากท่านนะครับเชิญเลยนะครับ ดังน้อมเชิญ บอกบุญครับ
ที่เราได้นัดหมายกัน ร่วมกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมในโครงการพัฒนา ซึ่งก็ เป็นครั้งที่สุดท้ายประจำปีนี้
อ๋อ
นั่นคือการปิดโครงการ
โครงการ คุณภาพชีวิต
ตอนหน้าที่
เป็นครั้งสุดท้าย
โรงเรียนสารพีวิทยาคม
โรงเรียนสารพีวิทยาคมนะครับ
แล้ววันนี้ก็ กิจกรรมก็คงจะเริ่ม
โอ
เวลา สิบ้เก้านาฬิกาสามสิบนาที
นี่ท่านชาวฝรั่ง ท่านประดับไว้
ตามที่ได้
สวยงามนะครับขอถ่ายเอานะครับ
เชิญประธาน ปิดโครงการ
ขออนุญาตเด้อท่าน ขอถ่ายบันทึกเอาความสวยงามหน่อย
มา เป็นประธานในค่ำของคืนวันนี้
ผ่านมาเห็น
และประธานอะไรได้ก็
สวยงามครับ โอ้สวยสวยสวย
เราได้เริ่มต้นกันมา ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เปิดโครงการตอนนี้จะปิดโครงการ
โอ้สวยครับสวย
เราก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ร่วมกิจกรรม แล้วก็คงจะได้รับรางวัล รวมสุดยอด แห่งการที่ เข้าร่วมกิจกรรมกันนักกันหลาย และก็มี ไปนักตลอดโครงการ เท่าที่ได้ไป เท่าที่เราได้ปฏิบัติการ
โอ้นี่ ดอก
ทำกิจกรรม
ตะล่อมนะครับ
ที่เราได้
หรือเรียกว่า
รับรางวัลแต่ละครั้งละครั้ง
ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ
เราก็มารวมกันถือว่าเป็นสุดยอดของปีนี้
สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
และก็ในปีที่ผ่านมาเรายังรักษา ความสม่ำเสมอ
ฟังข่าวสารจากท่านต่อไปนะครับ
กันอยู่ ดังนั้นค่ำในนี้ก็
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
เป็นวันที่เราจะได้ปิดโครงการวันนี้เป็นวันศุกร์ แต่วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์และเป็นวันตกวันแต่วันลาและวันที่เก้าวันอาทิตย์เป็นวันออกพรรษา
นี่เป็นวันศุกร์
ทางคณะกรรมการดำเนินงานก็ได้ ลดลงมาเพื่อที่จะได้ปรับเวลา เพื่อกับพี่น้องศรัทธาว่าวันออกพรรษานั้นต้องตกของแต่ของลาของกินของตาที่จะไปวัดไปวากัน เข้าพรรษาแล้ว เราก็มาวัดมาวาภาวนากันครับ อธิษฐานกันเข้าพรรษาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน เอาพรรษาก็มาภาวนากันที่จะออกพรรษากัน อันนี้เป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมผู้เฒ่าผู้แก่ปฏิบัติกันมา และก็เป็นวันอาทิตย์เก้า อันนี้ก็ ได้ได้ร่วมโครงการมาเป็นวันศุกร์วันนี้ ได้ที่คณะก็เลยกันเป็นเจ้าก็ได้ ที่จะไปร่วมในกิจกรรมกัน ขอขอบคุณข้าจะมีผลกันฟังเราจะมาทางทุกท่าน อันนี้ก็ เป็นประธานของการ ร่วมกิจกรรมในภาคของในวันนี้ คณะกรรมการที่ในสลับปีวิทยาคม ซึ่งก็เป็นการสรุปของการมอบรางวัลในภาคใต้ เราจะได้รู้ได้หันแล้วว่า ที่เป็นดีธรรมมอบรางวัลใน
ไม้งอกงาม เหมือนแสงธรรมแสงทองนะครับ นี่ก็เป็นเสียงธรรมเสียงทอง จากองค์เจ้าคณะท่าน ประกาศเสียงตามสาย ให้ลูกหลานได้ปฏิบัติแต่กรรมดีครับ
ใดสมควรอันใดถูกอันใดผิดก็ควรเป็นสิ่งกับสิ่งที่เราได้ได้ไปฟังจากพระธรรมเทศน์ โลกแต่ละครั้งแต่ละคราว หรือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศล บุญบารมี ที่เกิดจิตเกิดใจว่าเมื่อธรรมะแล้วจิตใจสะอาดจิตใจบริสุทธิ์ ร่างกายก็สะอาด ร่างกายใจบริสุทธิ์ความสะอาดนำมาซึ่งความสุข ก็เป็นโลกเป็นภัยได้เกิดขึ้นในตัวในตนเราเอง นะครับอย่างนี้เป็นเรื่องแรกอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง